เป็นเวลาเกือบ 20 วันแล้วนะคะที่นักแสดงหนุ่มเอส กันตพงศ์นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ซึ่งที่ผ่านมานะคะทุกคนก็รอคอยติดตามอาการ แล้วก็เฝ้ารอข่าวดีกันค่ะ ล่าสุดนะคะข่าวดีมาแล้วค่ะ ให้ทุกคนได้ชื่นใจค่ะ เมื่อคิตตี้ คริสติน่าภรรยาสาวของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวดีอัปเดตอาการของสามีว่า เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเพื่อนคนบันเทิงแล้วก็แฟนคลับนะคะ อาทิมีกำลังใจดีๆ จากนางฟ้าตัวน้อยๆ มานั่งข้างๆตลอดเวลา ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ยิ่งยิ่งขึ้นแบบนี้ไปอีกนะคะ ดีใจด้วยมากๆค่ะ ตามข่าวรออัปเดตอาการคุณเอสทุกวันเลย So happy to hear this ดีใจจังเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ